สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น HONDA CITY HACTHBACK นะครับ เป็นรถป้ายแดงเลยนะครับ เพิ่งออกมาได้ไม่ถึง 3 เดือนนี้เองนะครับ ก็มีความกังวลเรื่องความร้อนของหม้อน้ำของรถนะครับ เลยเข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งสมาร์ทเกจนะครับ คุณลูกค้าเลือกเป็นนะครับเกจรุ่น Lufi XF ครับ หน้าจอเคฟล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าคุณลูกค้าติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ และเกจตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ตัวเกจนะครับก็ จะอยู่ บริเวณตรงนี้เลยนะครับ เป็นหน้าจอ คาร์บอนเคฟล่านะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ เป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับ แค่เสียบปลั๊กเข้าที่พอร์ต OBD ของรถก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งติดพอร์ต OBD นะครับ จะอยู่บริเวณ เหนือแป้นคันเร่งตรงนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็จะมองเห็นนะครับนี่ครับปลั๊ก OBD นะครับของ City Hatchback นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วเรานะครับก็เก็บสายนะครับ ขึ้นเข้าขอบประตูนี้นะครับ หาตัวเกจด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวเกจนะครับ ก็ แสดงนะครับ เปิดประตูอยู่นะครับเพราะตอนนี้ผมเปิดประตูอยู่นะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีไฟผ่าหมากให้ด้วยนะครับ กรณีที่เรา เปิดประตูไว้ พอผมปิดประตูนะครับ ตัวเกจนะครับ ก็จะ หายไปนะครับบ่งว่าเราปิดประตูแล้วนะครับ ไฟผ่าหมากก็ดับไปนะครับ ตัวเกจนะครับ ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนหน้าจอต่างๆได้นะครับ เกจ smooth นะครับ ไม่ delay นะครับ สามารถดูค่าต่างๆนะครับ วัดรอบนะครับ boost นะครับ ความเร็ว อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ CVT นะครับ ของ Honda ดูได้นะครับสำหรับเกจลูฟี่นะครับ หม้อน้ำอยู่ที่ 87 นะครับ แล้วก็เป็นโวลต์ก็คือแบตเตอรี่อยู่ที่ 13 โวลต์นะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ โดยการกดปุ่มหลังนี้นะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มีหน้ารวมให้แบบนี้นะครับ บอก9ค่านะครับ ก็มีความเร็ว วัดรอบนะครับ บูทนะครับ หม้อน้ำขาเข้าหม้อน้ำขาออกนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ น้ำมันเกียร์ air flow อัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงกับอากาศ แล้วก็ engine load ภาระเครื่องยนต์นะครับ ค่าพวกนี้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนเอานำมาวางได้นะครับ อยากได้ค่าอะไรนะสามารถเปลี่ยนค่ามาวางได้เลยนะครับ หน้าจอต่อไปวันนี้เป็นหน้าจอที่4นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้หน้าจอที่5นะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟตัดต่อท่อลมใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ จบในตัวเดียวเลยนะครับสำหรับ ลูฟี่นะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากากเคฟล่าจากโรงงานนะครับ สวยๆนะครับ สินค้ารับประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ ตัวนี้สำหรับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ มีปัญหานะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งนะครับสมาร์ทเกจสวยๆแบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ มาได้ที่หมายเลข 95708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านใดสนใจทักมาครับ คันนี้ City Hatchback นะครับ ป้ายแดงปี 2021 นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขับรถมาในวันนี้นะครับ สวยหล่อแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ